ขอขอบบุญขอบคุณโยมนิลุยเนาะมื้อนี้ที่ได้นำนกยูงถวายไอ้วัดศรีแก้ว ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง กิจการหน้าที่การงานรุ่งเรือง สาธุสาธุอนุโมทนาบุญ
สาธุสาธุค่ะ ได้ไปทั้งหมด4ตัวนะคะ ได้เจ้าตัวเล็กไปด้วยนะคะ
เงื่อนสำนีเงื่อนแตกดิ
ไปอยู่วัดไปลำแพนสวยๆพี่น้องมาทำบุญในเบิ้งพี่น้อง
มื้อนี้ปู่เพิ่นสิมาเอานกยูงไปเลี้ยง
อันนั้นอีหยังน่ะถือมาในมือนกยุงหน่อยบ่
วัดศรีแก้ว
มันยังน้อยลูกมัน
โอ้ได้หอดลูกสาธุค่ะ
บ่ไฟออกเสยบ่ไฟเลี้ยงหัวอาหาร
พระอาจารย์มาแต่วัดไหนค่ะ
พระอาจารย์วัดศรีแก้ว
แก้ว
โอ้วัดศรีแก้วนะคะ วันนี้พระอาจารย์เพิ่นจะมาเอานกยุงนะคะแม่ยุ้ยนะคะ
ศรีแก้วตำบลศรีแก้ว
แบบว่าให้เพื่อนอันไปดูแลเนาะค่ะ <laughs> เอาไปเลี้ยงอยู่วัด
เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงอยู่วัดนั่นล่ะ เอาไว้ให้ญาติโยมเบิ่ง
สาธุสาธุ ค่ะ โอ้ ได้ตัวเจ้าตัวเล็กไปด้วยนะคะ
ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
จับอยู่3 มือก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบินเหินค่ะ อันนี้มาจากวัดศรีแก้วนะคะ อันนี้ได้ตัวเล็กไปด้วย
ดีขึ้น
ค่อนข้างจับยากนะคะ
ไก่ตีกันมันเตะตาแตกเบิดนี่
เหลือมันแหลม
ไปบ่ตาเลย
เรียนครับ
อย่าไปแก้มันผมจะออกไม่บ่ ไปแก้ไปตาเนี่ย ต่ำหัวได้ซุ่มมันแห้งแท้ได้นี่ เบิ่งเหลือมันตัวน้อยนั่น5-6 โลนี่นั่น ไอ้หลอดซ่าเซี่ยวมันเหยียบขาดเบิดแล้วซุ่มกูโดกิเด
อืม
ขาดหลายเด้อ
พุทธกูเสียดมุนนี่นะ
ข้าม
คือนักฆ่าคุดเป็นมุนนี่นะ
พูดแล้วมองนอนมันหลังเลี้ยนไทย
คนสวยด้วยนี่
มัดสองขาเลย
มาค่าเดียว มาใส่รถไปรถมาใส่ซุ่มไปรถแล้ว
<laughs> ก็มีผู้นางนำอยู่หรอ ไปน้ำซุ่ม
ว่าเชือกมัดอยู่รถ
อ๋อ
อ๋อยังเจอเชือกมัด
อ๋อมีเสือกโยงไว้อยู่มาค่ะ อยู่น้ำปูวัดศรีแก้ว นกยุงนะคะ แม่นิลุยถวายให้พระอาจารย์นะคะ ไปเลี้ยงอยู่ที่วัดศรีแก้ว
โอ้ เดี๋ยวเนาะตรงนี้
แม่ เจ๊จะแม่
ตัวแม่มัน โอ้มันแท่นหางงานแทนไทยผล ตัวผูมัน
ไปลำแพนงามๆอยู่วัด
อันนี้ตัวแม่หรือตัว
พี่น้อง
ตัวแม่
เอาไป
จับไป
ตัวแม่มันว่าตัวนี้ตัวผู้ตัว
ตัวผู้ในช่วงนี้
ตัวผู้มีสี
มีสี
ตัวผู้จะขนเนื้องามๆ
โอ้ ตัวนี้ตัวแม่ตัวเดียวบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตัวแม่ตัวนึงเพิ่นเอาไปแล้วไปมาหาเพิ่นอยู่มาหา
เป็นอยู่มหาชนะชัย
ครับ
มื้อไหนเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่มื้อนั้นน่ะ
ผู้แทน
คือนี่แหละ
เป็นพระอาจารย์มานะ
ไปลำแพนอยู่วัดสวยๆให้พี่น้องมาทำบุญได้เบิ่ง
เอาไปใส่ก็ได้หรอกว่าแต่ บ่กล้าบินไปทั้งซุ่มดอก
ถึงเสียง
<laughs> เพิ่นเอาเชือกมาขึงอยู่บ่
กระต่ายบ้านเอาอยู่บ่
ว่าครับให้โกงไว้ว่ามือไหนไม่
เอาเฮ็ดกองยังมาเอา เอาไปหลายตัวดอกกระต่ายแพ้ดีครับเอาปล่อยยาวๆอยู่วัดมันสิคักมันยังบ่
หมากับแมวเนี่ย
หวานปากเลย
ที่มั่งคงออกไปเลย
มันอยู่ไปอยู่มามันก็เรื่องกันแน่อยู่เด้มันก็บ่ไล่จริงจังเด้ ถ้าเฮาปล่อยนะมันไล่มันก็มีหม่องลีกันกระต่ายมันเก่งกันเด้
มันก็บ่แม่นหมาอยู่วัด
หมาก็เจ้าดิ
มาที่วัดมาที่วัดมันเป็นยังเหรอ
อยู่คนอยู่หลังพี่บ่ลูก
รอดเนาะ
หลังแม่หญิงพี่
ตอดเอาต่ำๆนี่เด้ออย่าไปเอาสูงเด้มันบ่คุ้มเด้
ออกแต่ละสามละสี่เด้กระต่ายก็ได้ห้าก็มีเด้ ว่ายข้าวเดียวมีพวกบุ้งดำบ่มี แต่เขามันกินด้วยกันกระต่ายก็ได้
แม่นอยู่ดอก เขา
เขานี่เลี้ยงได้บ่ซุแนวนั่นล่ะ
สวยเขาหยัง
ดีคักเขา นี่ซุมนี่ก็กินเขานี่
นี่เขาซุกเนี่ยบ่ครับ
เขาสุกเขา
เขาเปลือกเนี่ย
เปียกกินเบิด
ก็สิคือไก่ตัว
ครับเปรียบแบบเดียวกัน
หัวอาหารงัวเป็นหัวอาหารหมูเอง พี่
โอ้ยเขาบาดรถเลย
โอ้น่ะบ่มีหัว
อืม <laughs>
เขาบาดแล้ว
จอด
เขาบาดว่านน้ำมันนั่นรถแล้วมันสิมากินเองมันน่ะ
จอดตารางเลย
เจ็บผมเจ็บผม เจ็บผม เหยียบที่มัน
ไปอยู่วัดพุ่นบาน
ไปลำแพนสวยๆให้พี่น้อง
แพออกหลายๆ
เนี่ยมีอยู่
หรือใส่อยู่มันบ่หลมหู ว่ามันว่า
เวลาไปเที่ยวอ่างก็ยังแวะไปเล่น
ครับ
ได้ยินว่า
ค่ะ
พากันไปเที่ยวฟรี อยู่อ่างเงินก็ดี
ไปอยู่ดอกเอานกยูงไปอยู่แล้วเพิ่นสินำไปเบิ่งอยู่ดอก หางมันนี่ว่าพี่เด้นี่ยามมันนั่นนั่นออก
ยามลำแพน
ลำแพนพี่ ไอ้พี่รวย เขาเข้าไปทั้งก้นเพิ่นบ่เห็น ยามเพิ่นลำแพนสิเซิงนั่น จับเอาได้เสยเด้ยามมันลำแพนนั่น ย่างเขาทั้งหางมันนั่น
แต่มันบ่จิกมันบ่ตอด
บ่มันบ่ตอดเนาะ
ฉันบ่ไปเฮ็ดหยังเพิ่น
บ่ตอดดอก เพิ่นฮู้กัน
นกมันก็ย้านคน แต่ว่าไก่น้อยนี่ห้วย
แย่งมา
บ่ใหม่บ่ยัง
ตอดไก่น้อยซุ่มเขามาวัด นี่
แบบดีมากมื้อนี้ได้ตัวน้อยไปนำอุตส่าห์ไปบ่ บ่เคยออกเทื่อนบ่พอ ตัวแรกแล้วก็ตัวเดียว
ออกอยู่ ออกอยู่แต่ว่ามันบ่ยัง
อืม
มันบ่ได้ทีละ4-5ตัวพุ่นมันบ่ยัง นี่ก็สาม ตัวหนึ่งห้าตัวมันบ่ยัง มันจับมันมาจับกินหัวอาหารบ่ได้มันไปนำแม่มันนะมันแล่นหันกันได้น้อยๆนี่จะปล่อยลิฟต์ดินี่
ไก่น้อย
อืม
เอาหากรงก็ดีใส่ไว้ต่างหากโลดนี่
หากรงน้อยมันกรงน้อย
ครับเอากรงน้อยใส่ไว้
ลงมา
กรงหมาไว้
โลด
อืม
กรงหมานั่นล่ะพอดีเอาหัวอาหารเนี่ยมันกิน
มันจะเกิด แม่น
ได้ตัวเล็กไปด้วย
หัวอาหารก็ปวกเพิ่นนี่มากนี่ ตัวน้อยจังซี่เอาหัวอาหารก็ปวกให้กิน มันบ่มาคันนั้น คันเป็นตาตายนี่เฮาเอามากินปวกกินหัวอาหารก็ใหญ่ลูกมัน ผมเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้เฮ็ดน้ำมันเนาะ
บ่ได้มีดูแลเดะจักงัวจัก
เฮ็ดน้ำไก่เฮ็ดนั่น นี่ไอ้ช่วงบ่หลายนี่มากัด
ถวายพระอาจารย์นะคะ อยู่วัดศรีแก้วนะคะ เพราะว่า ไว้ไปลำแพนให้พี่น้องได้เบิ่ง
19 ตัว เหลืออยู่5ตัวก็ย่วงใหญ่เลยได้มากัด เอาไปในคอกหมาดึง
เอาคือบ่เอาพุทธคุณมาใส่นั่นบ่นี่ เอาไปนั่นมานั่น ดึงบ่ได้
เดี๋ยวไปเรียน เดี๋ยวไปหอดเถอะตะวันจอใหม่ ไม่
ดูได้บ่เนี่ย
เขาไปทางที่เกี่ยวเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ
นี่นะครับออกไปที่นี่ไปหอดสามแยกตรงไปเลยครับบ่ต้องเลี้ยวซ้าย
บ่อัน โอ้อันเขาไปของแซงไหมวัดอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ของแซงอยู่ฝั่งซ้ายครับ
วัดอยู่ซ้าย
มันติดถนนใหญ่เลยโยมพ่อ
โอ้วัดติดถนนเลย
แม่น
นอกบ้านบ่
นอกบ้าน
หัวบ้านออกติดออกแซงเลยครับ
ทางเหนือทางเหนือทางเหนือ
ออกไปห้องแซงเลยทางออกห้องแซงเลย
ครับ บ่แม่นอยู่พุ่นบ่ลูก มันอยู่หลังน้ำมีกี่บ่ ไปอยู่น้ำกี่เออ อ้าวย่านบ่เย็น
ถวายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ใครนะคะที่แบบว่าอยากชมก็วัดป่าศรีแก้วนะคะ แม่นุ้ยนะคะ ถวาย พระอาจารย์ไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ